อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม GTA Zombie อีกแล้วนะครับ เราจะไปหาเพื่อน เราจะลงจอดใน5 4 3 2 1 ไป อ้าว ไปดิ พาราชูท ช่วยชีวิต วันนี้มากับ การกระโดดร่ม <laughs> ตามเคย เบาเสียงแป๊บ น่า จะลงจอได้ยัง เอ้ย มันมาแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย ลงไม่ได้เว้ย ขอลงตรงนี้แล้วกัน ตั้งหลักแป๊บ เอาละ กลางคืนแม่งซอมบี้โหด ไหนวะ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เพื่อนตายหมดเลย กูก็จะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ขึ้นไป เฮ้ย วิ่ง วิ่ง มาได้ไงวะ โอ้ย โหดเหลือเกิน มันมาแล้ว วิ่ง โอ้โห มาเป็นกองทัพ มาเป็นกองทัพแบบนี้ มันต้องเจอไอ้นี่ เอาไป ยังไม่หมดครับ ตอนนี้คือช่วงโปรโมชั่น นี่คือสิทธิพิเศษ นี่นะ โอ้ย รอตาย เหลือตัวหนึ่ง
Hey, you! Really?
ไหนวะ ทำไมยิงไม่โดนเนี่ย โอเคเพื่อนได้เกิดแล้ว Survival อยู่แถวนี้แหละ นะครับ บรรยากาศที่ฝนตก ไอ้ผอม เพื่อนอยู่ไหน อยู่ตรงนั้น โอเคไปกัน มีถังน้ำมัน เก็บแล้ว เราจะนั่งรถไปนะครับ รถคันนี้น่าจะใช้ได้
You should get some help with that personality of yours.
โอเค โอ้ย ดิฟ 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 ทางนี้ก็ไปได้ เอ้ยเดี๋ยว หวังว่าคงไม่มีอะไรที่มันจะแย่ไปกว่าซอมบี้นะ เฮ้ยพวกแก หยุดก่อน อีเดี๋ยว มาเร็วตามมาไม่ต้องมาฮัลโหลแดอยู่ เฮ้ย วิ่งมาเร็วมันเอ้ยชิบหายแล้ว ขึ้นทางนี้มาเร็ว ตามมานะครับถ้าเราอยู่ข้างล่างเราเสียเปรียบอย่างมาก เลยทีเดียว
Make me wanna puke.
เสียงเหมือนมาข้างหลัง
Plumb insane.
ไหนวะนั่นไงกูว่าแล้ว
I'm reloading.
เอ้ย ไปเร็ววิ่งต่อ มันคืออะไรปิโตรเลียมเหรอ โอเคเราไปพักที่จุดนั้นก่อน พอมันเยอะนักแล้วก็ เอา grenade launcher ไปแดกซะ นี่แน่นี่แน่วิ่งต่อ โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยแน่นเว้ยไปทางนี้แหละ โอเค มันมาแล้ว จัดการ วิ่งต่อ เหลือกี่คน เหลือ3โอเคตายแล้ว มีรถพยาบาลอยู่นั่นแต่ว่า หลังก็มี อันตรายเกินไป โอ้โหกูจะวิ่งไปทางไหนวะเนี่ย หายแล้วนี่ไงทางนี้ไงมาเร็ว ขอเปลี่ยนเป็นลูกซอง วิ่งมาเร็ว อุ้ย ช่วยได้ไหมวะกู โอเคถึงที่นี่แล้ว
You know what? You should see a doctor for that shit. You want me? Kill me!
โอ้ยแม่น
I'm reloading!
แม่น แม่นเหลือเกิน ชิบหายแล้ว
You no-count asshole!
วิ่งเร็วไอ้อ้วน
Come on, motherfucker, shoot me back!
รีโหลดกระสุน เฮ้ย
You know what?
มาอีกแล้วอะ
You nasty fuck.
จะหลบทางไหนดีวะเนี่ย
Ain't this nice?
เยอะซะเหลือเกิน เฮ้ย เจอบันได ขึ้นบันไดตามมาเร็ว ขึ้นบันไดมา บอกให้ขึ้นบันได
Yeah, I'm an old fat-ass fucker with a gun.
หายแล้วไม่มีใคร รอด เอาไงต่อดีกู เดินไปทางนี้ไหม โคตรจะลุ้นระทึก ย่องย่องย่องไปย่องไป ย่องย่องย่อง ใจเย็นใจเย็นไม่ตกหรอก โอ้จิบหาย โอเค ถึงแล้ว โอ้ เกือบไม่รอด แต่เพื่อนเราไม่รอด แต่ เราเสือกรอด ที่นี่มันตรงไหนเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยวตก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  ลงเลย ลงเลย ขึ้นมานึกว่าจะขึ้นไปต่อได้นะครับ มันขึ้นไปไม่ได้ละ เฮ้ย มีรถพยาบาล เฮ้ย เอ้ยนะ มึงด้วย ทำไมไม่ล้ม มันเจอ sniper นี่นะ เก็บเสียงเหรอ เราไม่ชอบแบบเก็บเสียง ชอบแบบเสียงนั้นแม่นนะ โอเคตาย อ้าว ไปยังไง นี่ Kenneth Rancher จัดไป อ้าว ทางสะดวกไหม โอเคทางสะดวก ดวกตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนเพื่อน <laughs> แม่งเงียบแม่งซุ่ม โดด แต่มีหน้าอย่าเพิ่งหมดนะ โอ้ยโหดมาก เอ้ารถพยาบาลหายไปไหนแล้วอะ ลาก่อนนะเพื่อนปุ้ม เอ้ <coughs> เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วแม่งไม่เห็น ลงทำไมวะ <laughs> วิ่งต่อ แม่งไม่โดดไปได้ไหม ขึ้นตู้ขึ้นตู้ขึ้นเลย โอเค รอดมาได้อีกหน่อยนึง
You know what? You should see a doctor for that shit.
เฮ้ยมันเนียนอยู่เว้ย อ้าว เนียนเหรอ เอาเดี๋ยว โอ้ยวิ่งตามมาโอ้ยขึ้นรถไฟครับ
You're really making my skin crawl.
วิ่งไปไหน ที่ไหนอะ เฮ้ยมีรถ แทรกเตอร์ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ลงล่างลงล่าง ส่องไฟไม่มีใครปลอดภัย พวกมันอยู่นี่ไงอยู่หน้ากูเลยไง มันลงแล้วมันลงแล้ว เราต้องไปแบบเนียนๆนะครับ โอ้ยโอ้ย โอเคเราไม่ล่ามาแล้ว เราจะ หารถแถวนี้นะครับ แล้วก็โกยมัน ไปโกยมันกัน โอ้ยรถระเบิดเว้ย รถแทรกเตอร์ อุ้ย เฮ้ยรถพยาบาล เป็นไรกันอะ ตายแล้วเหรอ ลงไปสอยอาวุธซะหน่อย ไม่มีปืนเลย สักคนเดียวอะ เฮ้ยรถไฟ ลัคกี้ลัคกี้ ขับได้ไหมอะไม่เคยขับเลย ขึ้นทางไหนวะ ขับไม่ได้เหรอ พี่ไปเลยพี่ ขับไม่ได้ใช่ไหม ลงมาซะ
This is how the fuck it is.
โอเคตาย <laughs> ตาย ขับไงอะ เอ้าโดดลงอีก ขึ้นยังไง โอเคขึ้นตรงนี้ได้ ขับได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอ้เสียดายจริง งั้นก็ทำลาย แย่ อ่ะ ไม่พัง โอเค ไปกันต่อ วู้ ไม่หวังว่าคงไม่มีซอมบี้ แล้วนะ เฮ้ย ซอมบี้ นี่นะ เอาล่ะวันนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพพระจันทร์สวยงาม นะครับ เราจะทำลายพระจันทร์ เย้ จุดพลุ ครับ สวัสดีครับ